มาแล้วนะครับคำทำนายของผมเกี่ยวกับเรื่องการเมือง เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ ฉะนั้น การเมืองกำลังเข้าได้เข้าเข็มตามที่ผมบอกสิงหากันยา คือ นายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารที่ผมบอกไปเนาะเขาจะต้องเจอวิกฤตในชีวิตในช่วงเดือนมิถุนา แล้วก็มิถุนากรกฎา ช่วงเนี้ยมิถุนากรกฎาสิงหาเป็นช่วงที่แกปที่เขาจะต้อง ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เพราะด้วยกฎหมายด้วยอะไรที่ผมทำนายไปก่อนหน้านี้นะครับผมไม่ได้ทำนายตามกระแสวันนี้นะไปดูได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีผมทำนายไว้นะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดในช่วงเดือนสิงหากันยาจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ แต่ที่ผมพูดแล้วว่าตั้งแต่มิถุนายน เป็นต้นมาที่ผมพูดช่วงปลายมิถุนาว่า หลังจากมิถุนา3เดือนเต็มเนี่ยผมไม่เห็นคณะรัฐมนตรีไม่เห็นสวสส ก็จะมีการล้างบางนะครับ ก็จะมีการล้างบางเกิดขึ้นเพราะว่าผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่เห็นสสสวแล้วไม่เห็นรัฐบาล อันนั้นก็จะเกิดขึ้นทุกอย่างตามขั้นตอนจนในที่สุดมีคนมาพูดเรื่องของม.144 ก็กำลังทำงานอยู่ แต่ที่ผมพูดก็คือ พอมาเข้าสิงหากันยามันจะมีเรื่องเกิดขึ้น2เรื่องแล้วกัน ก็คือเรื่องแรกก็คือ จะมาถึงการตัดสินขั้นสุดท้าย แล้วผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณแพทองธารจะโดน3เรื่อง 1จะถูกด้วยกฎหมายทำให้เชิญออกหรือต้องออก ด้วยกฎหมายความหมายก็คือกฎหมายให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนาะ2ก็คือจริงๆดวงเนี้ยไม่ได้ดวงลาออกผมไม่เคยเห็นการลาออกนะครับ พื้นฐานตามดวงณวันนี้ก็ยังไม่ได้ลาออกเนาะแต่ผมเห็นว่าจะ มีการยุบสภาเกิดขึ้นหรือ มีการล้างบางเกิดขึ้น หรือมีการล้างบาง ฉะนั้นเนี่ยในช่วง2เดือนนี้สิงหากันยาจะเห็นสองวิกฤตการณ์หนึ่งก็คือวิกฤตการณ์รัฐบาลกับวิกฤตการณ์ตัวบุคคล เพราะว่าจะมีตัวบุคคลขั้นต่ำ1คน ถึง3คนจะออกนอกประเทศซึ่งจริงผมทำนายตั้งแต่แรก ผมไม่ได้พูดวันนี้เนาะผมพูดเมื่อ2ปีที่แล้ว แล้วพูดเมื่อปีที่แล้วพูดเป็นระดับลำดับลำดับโดยเฉพาะตั้งแต่คำทำนายตั้งแต่เริ่มการเลือกตั้งครั้งแรก ที่มีการเลือกตั้งว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้เป็น พรรคคะแนนนำ จะเป็นพรรค ประชาชนที่ผมพูดตั้งแต่แรกเนาะ แล้วก็คุณพิธาจะไม่ได้นี่คือพูดตั้งแต่แรกคนที่จะมาคือคุณ เศรษฐาแต่คุณเศรษฐาจะโดนในเดือนสิงหาคมปีถัดไปที่ผมพูดก็โดน แล้วต้องถูกกฎหมายเหมือนกัน แล้วในสุดคนต่อไปก็คือคุณแพทองธารอะไรพูดไปเนี่ยคือผมกำลังทบทวนให้คุณผู้ชมฟัง อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมเนาะภายใน3ปีนี้เนาะ ภายใน3ปีนี้จะมี นายกรัฐมนตรีคนไหนก็ได้นะให้คุณผู้ชมไปเดาแล้วกัน จะเสียชีวิตภายใน3ปีนี้ เราจะได้ข่าว ผู้นำ ประเทศไทยที่เป็นนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชมไปนับดูแล้วมีกี่คนนะที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วกัน ว่ามีกี่คนจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นผมไม่สามารถบอกเพศได้นะครับจริงๆผมรู้ว่าคือใครแล้วผมรู้ว่าเพศไหน แต่ผมแค่บอกว่ามันคือ นายกรัฐมนตรี จะมีการเสียชีวิตภายใน3ปี ตั้งแต่วันนี้นะครับแสดงว่าตายได้ทุกวัน เดือนที่ตายนะเดือนที่เสียชีวิตมีมันมีหลายช่วงเนาะทำไมต้องเป็นหลายช่วงก็เพราะว่ามันมีการแอดมิด เข้าออกเข้าออกเนาะ มีนาพฤษภากรกฎา คาบกึ่งสิงหาเข้ากันยาช่วยฟังช่วยตามจำด้วยเนาะ แล้วก็เดือนตุลาพฤศจิกาธันวา ฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตที่เป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่า1คน3ปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นบอกมากกว่านี้ไม่ได้ถ้าบอกปุ๊บรู้เลยคือใคร <laughs> เอาสรุปก็คือจะมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ อ่ะ